بسم الله بسم الله.
สนับสนุนโดย
مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن للمكارم والتقى نور على مر الزمان تألقا وأضاء للدنيا طريقا مشرقا وهدى من الرحمن يهدينا به للصالحات وللمكارم والتقى هذا كتاب الله
บริษัทดาน่าบริการฮัจญ์และอุมเราะห์ คลีนสแควร์ บริษัท บี บี แพลน จำกัด ไก่สดคุณน้อง โรงแรมเซนพัฒนาการ ดีวันชาบู แปดริ้ว เลแคทเธอริน ชาหอม รามคำแหง
أعذب منهل.
بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين وبعد رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد نبيا ورسولا بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته อัลฮัมดุลิลลาห์ครับ สวัสดีท่านผู้ชม ขอดุอานะครับทุกเช้ากับการตื่นขึ้นมา เราต้องเป็นผู้ที่ อยู่กับอัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาในทุกอิริยาบถ เราจะอยู่สภาพอย่างไร อัลลอฮ์ให้ เรายังมี ลมปากที่จะพูดได้ เรายังมีดวงตาที่จะมองเห็น เรามีแรงที่จะเดินขยับได้ ก็อัลฮัมดุลิลลาห์ในหนึ่งบริบท ส่วนพี่น้องที่อาจจะไม่ค่อยมีเรี่ยวแรง ดวงตาอาจจะไม่ค่อยดีเหมือนตอนเป็นหนุ่มเป็นสาว หรือปากของเราอาจจะ มีฟันที่ หายไปบ้างนะครับก็ก็ต้องอัลฮัมดุลิลลาห์อีกหนึ่งบริบท แล้วพี่น้องที่นอนป่วยพี่น้องที่อยู่ในบ้านออกไปไหนไม่ได้แต่ยังเดินช่วยเหลือตนเองได้ในบ้าน ก็ต้องอัลฮัมดุลิลลาห์อีกหนึ่งบริบทนะ และที่สำคัญที่สุดก็คือคนที่นอนป่วย ลุกจากเตียงไม่ได้ ถ้ามองให้เป็นภาพบวกก็คือเขาคือคนที่อัลลอฮ์ทรงรัก กับการที่อัลลอฮ์กำลังจะให้ผลบุญในเรื่องของความอดทน การมีความอดทนนะครับก็ เนี่ยคือสิ่งที่บอกว่าอัลฮัมดุลิลลาห์อะลากุลฮาล อัลฮัมดุลิลลาห์มาชาอัลลอฮ์ เราทุกคนนะครับต้องขอบคุณในทุกๆอิริยาบถ ไม่ว่าเราจะอยู่ในอิริยาบถไหนก็ตามเช่นเดียวกันวันนี้ท่านผู้ชมครับรายการฮาฟิซอัลกุรอาน สานฝันเยาวชนมุสลิมไทยสู่ฮาฟิซโลกนะครับทุกวันเสาร์ ทางสถานียาตีมทีวีนะครับผ่านมูลนิธิสถาชนเนี่ย เราก็มาพบกันแล้วก็จะนำข่าวสาร ในเรื่องแวดวงของอัลกุรอาน ในส่วนตัวผมวันนี้ผมบอกว่าสัปดาห์นี้ผมมีความสุขมาก เพราะว่าเรามีข่าวในเรื่องของการที่ประเทศไทย ได้มีตัวแทนไปร่วมทดสอบในต่างประเทศเนี่ยมีธงชาติไทย มีชื่อประเทศไทย ได้ผ่านรอบคัดเลือกแล้วก็เข้าไปสู่กับการทดสอบเนี่ย ที่แรกเลยนะครับก็คือขออนุญาตว่า ในการทดสอบมุซาบะกอฮ์ชัยคอฟาติมะห์นะครับ <coughs> ที่จะเป็นการทดสอบของฮาฟิซอฮ์ ของเป็นเป็นการทดสอบของของผู้หญิงอ่ะ ก็เราก็ส่งมานะครับปีที่แล้วเราก็ส่งบุตรดาสันและไป <coughs> นะครับก็อัลฮัมดุลิลละห์ แล้วก็ได้ <coughs> ถูกตอบรับที่จะเรียนต่อในรัฐชาริกอฮ์ ปีนี้เพิ่งกลับมาไม่กี่วันนะครับก็ส่งฮาฟิซอฮ์อัสมะไป นะครับก็เป็นนักศึกษาที่อยู่ มหาวิทยาลัยฟาตอนี <coughs> แล้วก็เรียนในเรื่องของกุรอานด้วย การมุซาบะกอฮ์ชัยคอฟาติมะก็คือเป็นการแยกออกมาจากการทดสอบที่ดูไบที่เราเรียกกันว่า ไปทดสอบที่ดูไบจะเป็นของผู้ชาย แล้วก็จะเป็นการทดสอบผู้ชายที่ค่อนข้างจะ เขาบอกว่าฟังจากนักฮาฟิซแล้วก็ฟังจากบรรดา คุณครูนะครับบรรดาชิยุคเชคของแต่ละประเทศเนี่ยเขาบอกว่า ถ้าการตัดสินที่ดูไบเนี่ยค่อนข้างจะเข้มข้นกว่าที่อื่น เข้มข้นแล้วก็ค่อนข้างจะอะไรครับเอ่อเป็นเรื่องที่เราสังเกตนิดนึงเวลาเราดูการทดสอบก็คือ ถ้าทดสอบที่ดูไบจะไม่มีอันดับหนึ่งถึงสิบเนี่ย ที่เป็นชื่อของคน เอ่อประเทศ อิมิเรต อันนี้คือการให้เห็นภาพนะครับ เพราะว่าหนึ่งในสิบนั้นก็จัดลำดับไปตามที่ได้ คนไหนอ่านดีคนไหนอ่านอะไรนะครับ อันนี้คือเราได้นำให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วเนี่ยก็คือให้เห็นว่าวันนี้ ความสุขอีกอย่างหนึ่งของคนที่ทำงานเรื่องของอัลลุลกุรอานแล้วก็เรื่องของฮาฟิซนะครับก็คือ ภาพเมื่อสักครู่นี้ที่เราได้นำออกเมื่อสัปดาห์ที่แล้วก็คือเป็นการส่งตัวแทนประเทศไทยนะครับไปร่วมทดสอบก็เป็นเป็นอีกหนึ่งรายการนะครับของสุภาพสตรีที่เป็นฮาฟิซอฮ์ แล้วก็คนไทยก็ส่งไปถึงแม้ว่าจะไม่ติดอันดับหนึ่งในสิบแต่ว่าเป็นการกระตุ้นเป็นการให้เกิดการเรียนรู้นะครับของของการทดสอบที่เป็นตัวแทนไปอยู่ในต่างแดนแต่ที่สำคัญคือมีชื่อประเทศไทยให้เขารู้ว่าประเทศไทยก็มุสลิมะ มุมินะของเราก็คือท่องจำกุรอานแล้วก็มีความสามารถเช่นเดียวกันนะครับกับการที่จะท่องจำกุรอานก็อันนี้รายการที่หนึ่งของ เพิ่งเสร็จไป วันนี้ เป็นอีกหนึ่งวันที่พี่น้องของเราต้อง ร่วมกัน ของเราก็ต้องบอกว่าช่วยกันขอดุอาและก็ร่วมกันเป็นกำลังใจ กับการที่จะมีการ ทดสอบที่ ยาอิซาอัลคูเวตก็คือการทดสอบท่องจำที่รัฐ ประเทศคูเวตนะครับเพราะว่าเป็นการ ทดสอบที่มีทั้ง เขาเรียกว่ากีบากีบารุลฮุฟาซก็คือคนที่ท่องจำที่เป็น คนโต แล้วก็ซิกอรุลฮุฟาซก็คือเป็นคนที่ท่องจำแต่เหมือนเหมือนอายุน้อย แล้วก็มีในเรื่องของติลาวะอ่านแบบกอรี แล้วก็มีในเรื่องของแบบอะไรครับกิรออาต คือถ้าไปนั่งฟังแล้วท่านไม่รู้ว่า เขาเขียนอะไรที่หน้าจอหรือขึ้นชื่อยังไงเนี่ยนะ ท่านจะฟังไม่รู้เรื่องเลยว่าเอ๊ะทำไมคนเมื่อกี้กับคนนี้ขึ้นมาอ่านไม่เหมือนกัน เขาไม่ได้แยกว่าอ่านกอรีตอนเช้า อ่านฮาฟิซตอนเย็น อ่านกิรออาตตอนกลางคืน เขาอ่านอ่านไปได้สักสองคนปุ๊บเอาอยู่ๆฟังเป็นฮาฟิซปุ๊บ เอาอยู่ๆมาเป็นกอรีเลยเป็นกอรีเสร็จปุ๊บเอาอยู่ๆมีกิรออาตปนขึ้นมา แล้วถ้าไปฟังที่ ที่คูเวตได้มีโอกาสไปร่วมนั่งแล้วก็ รับฟังเนี่ยนะ สองครั้ง ที่ไปที่คูเวตเนี่ยเพราะว่าได้ไปนำเสนอในเรื่องของการเรียนการสอนกุรอานของประเทศไทย แล้วก็ได้ไปเข้าห้องการทดสอบด้วยไปดูเขาเนี่ย สองครั้งก็คือว่า นะครับยาอิซาอัลกุเวตอัดดัวเลีย เป็นการจัดที่บอกว่า เป็นเป็นอะไรที่มีทั้งกิรออาตและมีทั้งจวีดและก็ติลาวะห์ มีคำว่ากิรออาตต่างจากที่อื่นท่านผู้ชมครับก็คือว่าลิฮิฟซิลกุรอานิลกะรีมวะกิรออาติฮิวะตัจวีดิฮิวะตัจวีดิติลาวะติ ก็คือว่า จะมีหนึ่งก็คือฮิฟท่องจำก่อนสามสิบยุส สองคือมีกิรออาต กิรออาตคือ มาทั้งหมดเลยครับ แล้วก็เขาจะขึ้นไปให้อ่านของกิรออะห์นี้นะครับ แล้วก็ด้วยกับรีวายะห์ของคนนี้ เนี่ยค่อนข้างจะแบบฟังดูแล้วบอกว่าโหสุดยอดแล้วก็แบบ เอ่อ กุรอานมันไม่ใช่แค่ท่องจำสามสิบยุสแต่มันจะมีในเรื่องของ รีวายะห์เขากำหนดเลยนะต้องอ่านรีวายะห์ของอิหมัมนี้ ในอายะห์ที่คุณจับได้ต่อไปนี้ แล้วก็จะเยอะแล้วก็ตีลาวะก็คือแบบกอรีที่บ้านเราเรียกเรียกแบบบ้านเราก็คือกอรีเนี่ยที่มีมากอมาตมีนากอมเลยนะ แล้วก็เป็นการอ่านในระดับของนานาชาติและเวลาตัดสินมาก็จะมีในเรื่องของใครคือผู้ที่ได้รับรางวัลฮาฟิซ ใครคือผู้ที่ได้รับรางวัลกอรีนะครับก็ ปีล่าสุดที่ผมไปก็คือนักกอรีไทยได้ลำดับที่ห้า แล้วถ้าจำไม่ผิด ที่ไปดูทำเนียบชื่อแล้วก็มีรูปขึ้นเขาจะมีเหมือนคล้ายๆเป็นอะไรครับเป็นนิทรรศการอ่ะ ในงานการทดสอบก็คือ ฮาฟิซประเทศไทยยังไม่มีใครติดอันดับอยู่ในนั้น ยังไม่มีคนไทยประเทศไทยติดอยู่ในผังของใครของรายชื่อของคนที่ได้รางวัล เราก็พยายามจะบอกว่าเราไม่ได้ปลูกฝังให้ไปเพื่อแข่งขันจะเอาชนะกัน แต่เราต้องการที่จะคัดคนที่ดีแล้วก็ไปแล้วทำให้มีชื่อประเทศไทยของเรานั้น ได้ประจักษ์แล้วก็ปรากฏให้สายตาของทุกๆประเทศเนี่ยที่เข้ามาแล้วเขาเห็นว่าโอ้คนไทยก็เป็นฮาฟิซและมีชื่อวันนี้ครับ เชคฮัสซันนะ สามเมาะนะครับก็จะเป็นตัวแทนประเทศไทย ที่จะทำการอ่านในวันนี้คือวันเสาร์ แล้วก็ส่วนกอรี ท่านผู้ชมนะครับคนนี้ครับที่เป็น เป็นตัวแทนของประเทศไทยก็คือนายเชคฮัสซันสามเมาะนะครับเป็นนักศึกษาปริญญาโทที่กำลังเรียนอยู่ที่มหาวิทยาลัยอิสลามนครมะดีนะห์ จบปริญญาตรีที่มะดีนะห์นะครับเดินตามแนวของคุณพ่อผู้ช่วยศาสตราจารย์ดอกเตอร์อาลีสามเมาะก็ได้ทุนสอบผ่านแล้วก็กำลังเป็นนักศึกษาปริญญาโทที่มหาวิทยาลัยอิสลามนครมะดีนะห์ แล้วก็เดินทางจาก มะดีนะห์นะครับโดยการขอวีซ่าแล้วก็เดินทางเข้าร่วมการทดสอบแต่ว่าการเข้าร่วมการทดสอบท่านผู้ชมครับเขาไม่ได้อยู่ๆแล้วก็ส่งชื่อแล้วก็ไปเลยนะ อันนี้เป็นการเอ่อ ขออนุญาตอ่ะงั้นเอาภาพลงก่อน เราทำงานเริ่มเป็นองค์กรแล้ว แล้วก็มีการประสานกันก็คือ ประเทศคูเวตส่งผ่านมานะครับแล้วก็ เอกสารหนังสือเรียนเชิญก็ส่งถึงสำนักจุฬาราชมนตรี ถึงกรรมการกลาง นะครับแล้วก็ สำนักจุฬาราชมนตรีก็เรื่องฮาฟิซ ก็ได้ประสานกับสมาคมฮาฟิซอัลกุรอานแห่งประเทศไทย มีแนวคิดหรือมีใครที่จะส่งไหมเราก็ได้ปรึกษากันแล้วเราก็บอกว่าประเทศไทย เราได้จัดทดสอบระดับนานาระดับชาติครั้งที่หนึ่ง ที่โรงแรมมีรอสที่ผ่านมา เรามีรายชื่อแล้ว ดังนั้นก็คือว่า เราก็จะใช้เกณฑ์ว่าเมื่อมีการจัดทดสอบระดับชาติเนี่ย คนเหล่านั้นคือเหมือนเป็นเป็นอะไรครับเป็นสมรอก็คือเป็นผลผลิต มีอยู่แล้วมีวัตถุดิบอยู่แล้วมีตัวบุคคลอยู่แล้ว เราก็มาจัดเรียงจากตรงนั้นนะครับคนที่ได้ที่หนึ่งก็คือฮุเซน สามะ แต่ฮุเซนเคยไปทดสอบแล้วชื่อก็ถูกตัดออกไป เราก็ขยับมาคนที่สอง ก็คือคนพี่ ก็คือเชคฮัสซัน เชคฮัสซันบอกว่าไปอินชาอัลลอฮ์ไปงั้นเดินเรื่อง เราก็ส่งชื่อส่งประวัติให้สำนักจุฬาราชมนตรี สำนักจุฬาราชมนตรีเป็นคนส่งไป แต่เราเป็นคนประสานในนามของสมาคมฮาฟิซอัลกุรอานแห่งประเทศไทย นะครับแล้วก็ส่งให้สำนักจุฬาราชมนตรีสำนักจุฬาราชมนตรีก็ส่งในนามด้วยกับคำว่าของประเทศไทยให้กับทางสถานทูตแล้วก็ส่งต่อไปที่คูเวต แต่ที่มันเป็นเรื่องใหม่ก็คือว่า เขามีการสอบออนไลน์ก่อน เหมือนเป็นการเทสการทดสอบก่อนออนไลน์ก่อน ว่าส่งคนนี้เนี่ยคนเนี่ยถามสองคำถามสามคำถามอ่านได้ไหม ถ้าอ่านได้ต่อได้แสดงว่าไปแล้วไม่เสียตั๋วเครื่องบิน แล้วก็ไปแล้วก็คือขึ้นเวทีเนี่ยไม่อายชื่อประเทศของคนนั้น นะครับก็ ผ่าน และอีกหนึ่งคนก็คือฟาฮัดคอยวิถีก็คือเป็นเป็นนักกอรี ก็สำนักจุฬาก็ประสานผ่านสมาคม กอรีแห่งประเทศไทยอันนี้ครับอันนี้ก็เป็นนักกอรีที่บอกว่าในสังคมไทยตอนนี้พัฒนาขยับขึ้นมาก็คือ เป็นบัณฑิตจบจากมหาวิทยาลัยอัลอัซฮัรนะครับและคณะที่ค่อนข้างจะยากเลยก็คือดิรอซาตอิสลามียะห์ถ้าจำไม่ผิด แล้วก็เป็นเด็กที่เราเห็นกันมาแล้วก็มีการพัฒนาเป็นเด็กจังหวัดชลบุรีนะครับก็อันนี้เป็น ผู้แทนที่ไปร่วมทำการอ่าน ทดสอบในเรื่องของมกอมัตก็คือเรียกว่ากอรีนะครับท่านผู้ชมเนี่ยคือการทำงานของเราก็คือเนี่ยสองคนที่จะเป็นความหวังของประเทศไทยนะครับฟาฮัด อ่านไปแล้วท่านผู้ชมติดตามได้ที่เพจของสมาคม ฮาฟิซกุรอานแห่งประเทศไทย จะมีเหมือนเป็นคลิปการอ่านของเขาท่านเข้าไปที่อะไรครับเพจของสมาคมฮาฟิซอัลกุรอานแห่งประเทศไทย จะมีการอ่านของ นายฟาฮัดคอยวิถีนะครับ เป็นการอ่านแบบเต็มทั้งสิบนาทีโดยประมาณเนี่ยอันนี้คือที่คูเวตเขามีจัดกอรีด้วย แล้วก็วันนี้เชคฮัสซันสามะจะเป็นคนที่เข้าทดสอบในประเภทของการท่องจำใน นามของตัวแทนของประเทศไทย นะครับเนี่ยเพจท่านพิมพ์คำว่าสมาคมฮาฟิซกุรอานแห่งประเทศไทย เข้าไปแล้วก็จะมีทั้งของ ฮาฟิซอที่อ่านแล้วก็มีทั้งกอรีนะครับเนี่ย ก็จะให้ให้ได้มีการเห็นการเคลื่อนไหวของอัลกุรอานในบ้านเรานะครับแล้วก็ต้องเป็นเป็นเป็นเรื่องที่ดีและน่าชื่นชมก็คือว่า วันนี้ นักกอรี นายฟาฮัดก็จบปริญญาตรีจากอัซฮัรนะครับ เชคฮัสซัน เป็นฮาฟิซกำลังเรียนปริญญาโทและเป็นผู้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย แล้วก็ล่าสุดที่ผ่านมาในงานทดสอบที่ระดับประเทศที่โรงแรมมีรอส คนที่ได้ที่หนึ่ง ของสิบห้ายุสขออนุญาตเอ่ยชื่อนะครับก็คือนายยูซุฟพิมานแมน ก็เป็นคนที่ได้ที่หนึ่งการคัดเลือกการอ่านทดสอบกอรีของกรุงเทพรุ่นประชาชนทั่วไป แล้วก็ไปได้ที่หนึ่งรุ่นประเภทสิบห้ายุสของการทดสอบแต่เขาท่องจบสามสิบยุสนะครับก็เป็นเด็กหนึ่งคนที่มีทั้งกอรีมีทั้งอะไรครับทั้งฮาฟิซอยู่ในตัว แล้วก็ได้ทุนไปเรียนต่อที่มหาลัยที่เมืองตะบูกของซาอุดิอาระเบีย ถ้าเขาจบกลับมา เขาได้กอรีเขาได้ฮาฟิซเขาได้ภาษาอาหรับแล้วไปเรียนที่ซาอุดีกลับมา คนแบบเนี้ยที่เรากำลังต้องการสร้างเยาวชนขึ้นมาให้เป็นอะไรครับเป็นคนที่มีคุณภาพ กุนตุมคอยเราอุมมะตินอุคริยัตลินนัส ดังนั้นวันนี้เราไม่ได้บอกว่าคนนี้ต้องเรียนกอรีแล้วไปสายกอรีคนนี้เรียนฮาฟิซไปสายฮาฟิซ แต่เราจะให้เขาเรียนฮาฟิซแล้วเราก็จะให้เขามาเรียนเรื่องของ เอ่อมุรัตตัลมะกอมาตกอรี แล้วก็เรียนภาษาอาหรับควบคู่ไปแล้วท่านในหนึ่งคนมีทั้งฮาฟิซมีทั้งกอรีและมีทั้งภาษาอาหรับก็คือเรื่องของอิสลามศึกษาเนี่ย เรียนรู้เรื่องเตาฮีดเรียนรู้เรื่องอะกีดะห์เรียนรู้เรื่องฟิกเรียนรู้เรื่องของหะดีษ แล้วเวลาเขามานั่งแบบผมแบบเนี้ยนะเขาจะเป็นคนที่สมบูรณ์แบบกับผมอีก ยกกุรอานโดยที่ไม่ต้องเปิดโทรศัพท์ ตอบปัญหาศาสนาแทบจะบอกว่า ก็มีอะไรครับมีกุรอานอยู่แล้ว แล้วเขาไปเรียนภาษาอาหรับมาแล้วเรียนหะดีษถ้าเขาไปเรียนคณะกุรอานก็สายกุรอานถ้าเขาเรียนหะดีษมาเขามีทั้งกุรอานแล้วมีทั้งหะดีษ สิ่งที่จะอยากจะเห็นก็คือมันจะกลับไปเหมือนกับประเทศมอริเตเนียเนี่ย ประเทศมอริเตเนียเวลาอิหมัมละหมาดซุบฮีเสร็จเนี่ยนะหลังละหมาดซุบฮีเนี่ยมัสยิดเขาไม่เปิดไฟนะที่ผมไปมานะ เขาละหมาดซุบฮีเขาไม่เปิดไฟ แล้วก็ละหมาดแบบมืดๆแล้วเวลาละหมาดเสร็จอิหมัมของเขา เขาก็จะนั่งบรรยายหลังละหมาดแหละไม่ต้องเปิดหนังสือไม่ต้องเปิดโทรศัพท์ไม่ต้องเปิด iPad เพราะคนมอริเตเนียต้องท่องกุรอานก่อนตั้งแต่เด็ก แล้วก็ท่องมาตันท่องตัวบทตัวบทตัวบทท่องหะดีษแล้วเวลาถ้าเป็นอิหมัมเนี่ยคุณจะต้องเป็นคนที่ท่องจำกุรอานคุณต้องท่องจำหะดีษแล้วเวลาละหมาดเสร็จอิหมัมจะเป็นคนบรรยายแล้วบรรยายเสร็จปุ๊บอิหมัมจะยังไม่ไปยังไม่ออกจากมัสยิดจะนั่งอยู่แล้วก็จะมามีใครถามอะไรก็เดินมาหาอิหมัม แล้วก็ถามคำถามกับอิหมัม ประเทศไทยเริ่มจะเกิดแล้วอินชาอัลลอฮ์ เพราะตอนนี้ฮาฟิซเราไม่ได้เรียนแค่ฮาฟิซ และไม่ได้ถามว่าเรียนฮาฟิซจบแล้วจะไปไหนนะครับก็อันนี้เป็นข่าวดีแล้วก็ ล่าสุดเราก็มีนักกอรีกำลังเรียนด็อกเตอร์อีก นี่คืออะไรที่บอกว่าไม่ได้หยุดอยู่ตรงนี้นะครับด้วยกับ การเอาใจใส่ของพ่อแม่ การให้กำลังใจและกระตุ้นจากพ่อแม่ และการเห็นแบบอย่างและมีแบบอย่างนะครับวันนี้นักกอรีของเราไม่ช้าก็จะจบด็อกเตอร์มีนะครับนักฮาฟิซของเราก็ที่สร้างชื่อเสียงก็กำลังเรียนอยู่ปริญญาโทนักกอรีกำลังเรียนอยู่ปริญญาเอก แล้วก็ทั้งนักกอรีและนักฮาฟิซอยู่ในตัวคนเดียวกันกำลังเรียนปริญญาตรี อินชาอัลลอฮ์คนเหล่านี้จะมาเป็นแบบอย่างให้กับใครให้กับเยาวชน แล้วมันก็จะไปตอบในคำสอนของท่านนบีมุฮัมมัดศ็อลลัลลอฮุอะลัยฮิวะซัลลัมที่บอกว่าจงเรียนรู้ตั้งแต่ในเปลจนถึงหลุมฝังศพเรียนรู้ตลอดชีวิต เราไม่จำเป็นต้องบอกว่าอายุเยอะแล้วมีครอบครัวแล้วมีลูกแล้วและยิ่งสังคมปัจจุบันกับการจัดระบบการเรียน เอื้อประโยชน์เอื้ออำนวยความสะดวกกับคนที่ต้องการจะเรียน เพียงแต่ไปลงชื่อเรียน แม้กระทั่งขออนุญาตเอ่ยชื่อก็คืออาจารย์บรรซุดที่เป็นวิทยากรของสถานียะตีมทีวีเนี่ยท่านก็จะเห็นว่าท่านก็กำลังเรียนปริญญาโทอยู่ดังนั้นอยากให้ผู้ปกครองที่มีลูกหลานเนี่ย วันนี้เราไม่ได้หยุดอยู่แค่ตรงว่า จบซะนะวีแล้วจบปะเนาะแล้วเลิกเลย เรียนศาสนาด้วยต้องเรียนสามัญ เหมือนกับที่ท่านอิหม่ามชาฟีรอฮิมะฮุลลอฮ์ท่านได้บอกว่ามันอารอดัดดุนยาฟะอะลัยฮิบิลอิลม์วะมันอารอดัลอาคิเราะห์ฟะอะลัยฮิบิลอิลม์ วะมันอารอดะฮุมามานฟะอะลัยฮิบิลอิลม์ ถ้าต้องการโลกนี้ เหมือนจะทำมาหากินสายอาชีพอยู่โลกนี้เพื่อทำธุรกิจ ก็ต้องเรียน ถ้าต้องการความปลอดภัยเข้าสวรรค์ของอัลลอฮ์ในโลกหน้าจะละหมาดยังไงบวชยังไงอยู่ยังไงฮาลาลฮารอมยังไง ก็ต้องเรียน แล้วที่สำคัญว่ามันอารอดะฮูมามาอันถ้าคุณต้องการใช้ชีวิตในโลกนี้อย่างมีอาชีพแล้วก็โลกหน้าปลอดภัยสู่สวรรค์คุณก็ต้องมี การเรียน ดังนั้นการศึกษาจึงเป็นเรื่องที่สำคัญและเราก็จะเริ่มเห็นว่าวันนี้คนที่เรียนศาสนาก็เรียนสามัญควบคู่บางคนจบสามัญมหกมาก่อนแล้วเพิ่งมาเรียนศาสนาบางคนจบมสามมาก่อนเพิ่งจะมาท่องหะดีษ บางคนจบปริญญาตรีแล้วเพิ่งจะมาสนใจเรียนศาสนา ไม่สาย แล้วก็ทำยังไงที่คุณจะเป็นคนที่ ต้องอัลอิสลามุยะลูวะลายุอะลาอะลัย เราต้องกลับไปดูว่าคนที่ประดิษฐ์ คนที่คิดค้นเขียนตัวเลข ที่บ้านเราวันนี้เรียกว่าตัวเลขอาหรับิกนะ เราก็ยังเข้าใจผิดกันอยู่ส่วนมาก เราคิดว่าตัวเลขอาหรับคือตัวเลขที่อยู่ใน กุรอานเล่มหัวใหญ่ที่มาจากซาอุดี แล้วเราก็ใช้ตัวเลขเวลาบอกเลขเขียนเลขอาหรับิกเวลาเหมือนกับไปซื้อนาฬิกาใช่ไหมล่ะ ส่วนมากมันจะเป็นเลขที่มีเลขหนึ่งเลขสองที่เราเรียกว่าตอนเรียนปหนึ่งอนุบาลนะเขาบอกอ้าวเขียนเลขอาหรับิกกับเลขไทย เลขอาหรับิกนั่นแหละ ท่านพูดพูดให้ดีและเรียกให้ชัดอาหรับิกนั่นแหละคืออาหรับ เลขที่เราเรียกว่าเลขอาหรับิกนั่นแหละคือเลขอาหรับ เลขอาหรับนั่นแหละมันก็คือคนอาหรับแล้วเป็นคนที่คิดขึ้นมาแล้วก็เขียนขึ้นมา แล้วก็ย้อนกลับไปลองไปดูศึกษาประวัติศาสตร์นะ อิสลามมีความรุ่งเรืองอยู่ที่สเปน ตั้งแปดร้อยปีใช่ไหมครับ ไม่ใช่เวลาน้อยเลยนะแล้วก็ศาสตร์ต่างๆในเรื่องของเคมีฟิสิกส์ในเรื่องของอะไรครับดาราศาสตร์ในเรื่องของชีวะในเรื่องของธรณีที่แยกออกมาเป็นสาขาเป็นศาสตร์ศาสตร์ศาสตร์นะ มันก็กลับไปหากุรอานหนึ่งและที่อัลลอฮ์ให้ฝนตกลงมาแล้วก็มีอะไรครับมีน้ำมาแล้วมาเจอ พื้นดินที่แห้งแล้งแล้วก็เกิดมาอันนี้คือเอานี้มาศึกษา เอาไปดูเรื่องของอะไรครับน้ำอสุจิกลายเป็นอะไรครับก้อนเลือดเป็นก้อนเนื้อแล้วก็มีกระดูกมีผิวหนังแล้วก็จึงเป็นเด็กอันนี้คือเรื่องของแพทย์ คนรุ่นก่อนไม่มีตำราไม่มีวิชา แต่ด้วยกับกุรอานที่อัลลอฮ์ให้มานักวิชาการที่เข้าใจภาษาอาหรับก็คือคนอาหรับ แล้วคนเหล่านี้ก็ไปอยู่ที่สเปนแล้วท่านลองดูว่าวันนี้ วิชาการส่วนมากมาจากไหน ไม่ใช่มาจากประเทศใหญ่ของโลก แต่มาจากประเทศทางแถบสเปนทางฝรั่งเศสใช่ไหมเพราะลองไปดูมุสลิมที่เป็นคนอาหรับอยู่ที่นั่นเยอะมาก แล้ววันนี้ถ้าบอกว่าถ้าประเทศใหญ่ๆต้องลองไปดูนักเคมีนักฟิสิกส์นักดาราศาสตร์เนี่ยนะลองไปดูเชื้อสายเดิมคือคนอาหรับ ดังนั้นประเทศโมริโมริตาเนียประเทศลิเบียประเทศแอลจีเรียประเทศตูนิเซียประเทศโมร็อกโก โซนนี้ที่บอกว่าเป็นอาหรับเขาไม่มีเลขอาหรับที่อยู่ในกุรอานของทางตะวันออกกลางนะเขายังใช้เลขอาหรับิกหนึ่ง สอง สามอยู่ ทั้งในกุรอานเขาก็เขียนเลขนั้นนั่นแหละคือเลขอาหรับแต่วันนี้พวกเรากำลังเข้าใจผิดว่าเลขอาหรับิก คือเลขของยุโรป ถ้าคุยเรื่องแค่ตัวเลขเนี่ยเราจะบอกอัลลอฮฺอักบัรคนอาหรับเนี่ยได้ทิ้งมรดกไว้คนยุโรปก็จะมีเลขที่เป็นกรีกของกรีกก็คือขีดหนึ่งสองขีดสามขีดที่เรียกว่าโรมหรือของกรีกนะนะ ให้เราภูมิใจว่าแค่ตัวเลขเนี่ยอาหรับยังมีเลข ทวีปบางทวีปยังไม่มีตัวเลขเลยยังใช้ของอาหรับอยู่เลย ประเทศไทยเราก็บอกเป็นประเทศที่บอกเป็นประเทศที่ใช้ภาษาไทยประเทศเดียว แต่ของเราก็ยังมีตัวเลขเรานะ ฉะนั้นว่าเกิดเป็นคนไทยเราก็ต้องภูมิใจว่าเราก็มีตัวเลขของเรานะเราก็มีภาษาเรานะ แล้วก็เหมือนอาหรับเขาก็มีตัวเลขของเขานะนะครับ อัลฮัมดุลิลละห์ อันนี้เราคุยเรื่องของการทดสอบสองประเทศเดี๋ยวเรามาดูเรื่องของกิจกรรมที่เกิดขึ้นในประเทศไทยพักสักครู่ครับ
بسم الله. بسم الله.